สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อากาศร้อนมากจะเห็นว่าหัวแม่นั้นแฉะ
อืม
แล้วก็ต้องลวกไปเพราะว่าหัวมันทุเรศมาก
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าหน้าร้อนนะคะ ร้อนมากอยากจะกินอะไร
ร้อนทั้งตัวเลยค่ะ
นะ
ร้อนทั้งตัว
หน้าร้อนไม่ร้อนอ๋อตัวร้อนด้วย
ไม่ใช่หน้าร้อน
ร้อนใจด้วย ก็คือว่ากินเครื่องดื่มเย็นๆมันจะอะไร
อื ม
เย็นสดชื่น มันก็มีแบบพวกเครื่องดื่มที่ใส่โซดา มีอะไรมา พวกน้ำแดงโซดา อิตาเลียนโซดา อะไรพวกเนี้ยมันธรรมดาไปแล้ว
อ่า
เราจะต้องกินอะไรก็ตาม แล้วก็จะใส่โซดาให้หมด มันจะได้ซาบซ่าเย็น
มันจะได้เย็นเย็นสดชื่น
แล้วเราก็จะมีอะไรบ้างวันนี้
มี นี่
ไม่ใช่
ดอกไม้โซดาเออไม่ใช่
ไม่จ้ะไม่ใช่ละ อันนี้อะไรคะ
เดี๋ยวก่อนนัชชารู้ไหมถามนัชชาที่รู้ไหมคืออะไรคะ
มะลิ
เดี๋ยวพิมพ์บอกว่ามะลิ คือยี่ห้อมาลี แต่มันคืออะไรถามพิมพ์ก่อนเถอะอย่าเพิ่งไปถามนัชชา
ทุเรียนนะทำไม
ทุเรียนในกระป๋อง
เนี่ยหน้าตาของแป๊บนึงนะคะ ลองกันไม้ลำไย
ลำไย อันนี้ให้ดูอันนี้
ลิ้นจี่
อ่า นอกจากนั้นที่บ้านมีในตู้เย็นมีอะไรลื้อมาหมด นี่
เฉาก๊ว
เฉาก๊ว
ย
ยเฉาก๊วยชากังลาวอร่อยมาก
ชากังลาว
อันนี้
ลอดช่อง
ฮะ
ลอดช่อง อันนี้
เจเล่
เจเล่
เจเล่ที่น้องพิมพ์ชอบกินอันนี้อยู่ในตู้เย็นเป็นของหนูยืมมาทำก่อนนะ แล้วก็อันนี้น้องพิมพ์ก็ชอบกินนะคะ เราจะแกะนี้ก่อนเลย
มาค่ะจะช่วยแกะ
ว้าว
นี่แหมเอาใส่แก้ว เอาอะไรบ้าง คนละแก้วเหรอ
มาค่ะ
อืม
หนูเอาลิ้นจี่
หรือเอาลิ้นจี่ใช่ไหม
มาค่ะ
เอาสามลูกก่อนนะเผื่อมันไม่อร่อย ใส่น้ำไปด้วยนิดนึง น้ำไม่ต้องเยอะมันหวานแค่นี้พอนะคะ
ว้าวป้ากวางอันนี้ของใคร
แล้วก็ ของนัชชาไง เอาเปิดก่อน น้องพิมพ์อ่ะนั่นของน้องพิมพ์ใช่ไหม
ค่ะ
กลัวมันซ่ามากเลย
แล้วก็ใส่เย็นเดี๋ยวทุกอย่าง
โอ
พอละ
เย็นหมดแล้ว
โอโอ
นี่โอ้โหดูดิ
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราชิมดูก่อนนะ จืด ใส่โซดาเยอะไปขอโทษ
ไหนลองกินหน่อย
เพราะว่านัชชาเนี่ยนะ ปิดเทอมนานไปหน่อย เริ่มจะแบบพูดเป็นภาษาลาวหมดทุกสิ่งอย่าง หอมชื่นใจก็บอกหอมซื่นใจ เรียกพี่โชคก็พูดพี่โซก
เหรอคะ
แล้วก็อะไรอ่ะ อะไรที่เป็นชอช้างทั้งหลายอ่ะพูดเป็นซอโซ่สอเสือหมดเลยอ่ะ เออทำไมอ่ะ
เพราะปิดเทอมนานด้วยคะ
อืม อ่ะ ชิม แล้วบอกด้วยว่าเป็นยังไง ของน้องพิมพ์ใส่ยัง
ยังค่ะสักครู่นะคะ
อร่อยเฉย
อร่อยเฉย อร่อยไม่เฉยได้ไหมอ่ะแล้วลองกินลิ้นจี่ดูอร่อยเหรอ มันเป็นยังไงเป็นไง บรรยาย
มันแบบว่าซ่าๆที่ลิ้นแบบอร่อยมากเข้ากัน
มัน เข้ากันใช่ไหมที่ป๊าบอกลิ้นจี่โซดาน่าจะเข้ากันได้ดี
เข้าอยู่แล้วเข้าอยู่แล้ว
อ่ะน้องพิมพ์ อย่าใส่โซดาเยอะเหมือนแม่นะแม่เทพรวดไปเลยเมื่อกี้นี้
พอ
เฮ้ยยัง
พอเยอะไป
พอแล้ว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 แล้วก็คนเลยเยอะเยอะไปเยอะไป
เยอะมากเยอะมาก
แต่ว่าหนูใส่ไอ้นี่
น้ำเชื่อมเยอะใช่ไหมอ่ะคน
เยอะนะคะ อันนี้พอแล้วค่ะ
ช้อนนี้ก็ได้อืม
นี
นี่อ่ะชิมเลย
่
ลิ้นจี่โซดาคือเข้ากันมากอร่อยอร่อย
จะชิมแล้วนะคะ
อืมลิ้นจี่โซดาน่าจะอร่อยจริงแหละ
ถูกใจ
อืม
เฉาก๊วยชากัง
อร่อยป่ะ
มันก็อร่อยแต่มันแปลกๆอะค่ะ
มันไม่เข้ากัน
อืม
ลำไยโซดาเกิดมันไม่เคยเห็นแต่ลิ้นจี่โซดาคนจะทำกันบ่อยๆเพราะว่าลำไยอ่ะมันมันหวานมั้งแต่ลิ้นจี่มันมี
อืม
มีความเปรี้ยว
ความอมเปรี้ยวเอออุ้ยแล้วชากังลาวเธอนี่คือแบบ หวานเจี๊ยบอ่ะ
อืม
ไหนลองชิมมาสิคะ
แปลกอะ
อืมไม่เข้าแม่งกินเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้ากันกินแล้วไม่เข้ากัน
มันไม่เข้ากันมันไม่เข้ากัน
แต่อันนี้คือเข้า
อุ้ยเหมือนโค้กเลยอ่ะ
เหมือนกาแฟมากกว่า
เหรอไม่มันเป็นฟองไงมันเลยเหมือนโค้ก
อืม
ใส่น้ำแข็งนิดนึง อ่าแล้วก็อย่างนี้ยิ่งฟูหนักเลยใส่น้ำแข็งเนี่ย
อืม
กินเลยนะ เฮ้ย
อร่อยเฉย
ใส่โซดาหน่อยเฮ้ยมันอร่อยอ่ะ
อร่อยเฉย
อร่อยเฉยอร่อยเฉย
ตลกแล้ว
จริง
พี่พิมพ์หยิบซอสให้หนู
อร่อย มันซ่าๆหน่อยมันปกติกินเฉาก๊วยมันจะแบบหวานหวานเจี๊ยบเจี๊ยบใช่ป่ะแต่เนี้ยมันจะซ่า
อันไหนลองมา
ๆอืม อืม อ่ะพิมพ์ลอง รสชาติเป็นไงอร่อยปะ อร่อยเนาะ
อร่อยกว่าเดิม
อร่อย
อร่อยกว่าลิ้นจี่ไหม
จริงเฉาก๊วยอร่อย
อร่อยกว่ามาก
ไหนไหนป้าชิมมาดิ
จริงอร่อย
แบบ
อร่อยกว่าลิ้นจี่ไหมนะชา
จริง อร่อยจริง
อร่อยกว่า
แล้วมีเนื้อหนึบๆด้วย
เอาอะไรมาเทียบก็ไม่ยอมเอา
อร่อยปะ
อืมอร่อย
อะไรมาแลกก็ไม่ยอม
อร่อย อร่อยเลยอ่ะคุณผู้ชม
เอาอะไรมาแลกไม่ยอม
ผลปรากฏว่า
อร่อยเฉย
เฉาก๊วยโซดา
หนูให้
อืม
อร่อยวะ
สิบเต็มสิบ
มันเป็นเฉาก๊วยที่มีความซ่า
เออมันซ่าๆแล้วมันชื่นใจแบบมัน
เออ
แปลกๆอร่อยดี
เย็นๆ เอออร่อยอร่อย
อร่อยเฉย
อ่ะ
หนูให้คะแนน
หนูให้คะแนนอะไร
ให้คะแนนเท่าไหร่
ให้คะแนนเท่าไหร่
เก้าเต็มสิบ
เก้าเต็มสิบเลยเดี๋ยวนะคะนัชชาขอยืมเก้าอี้มาเอาแก้วหน่อยเพราะว่าแก้วอยู่สูงป้ากวางเตี้ย
อืม รีบให้ไหม
เออต้องให้ลูกไม่อาบค่ะน้องพิมพ์จับไป
นะชาอร่อยกว่าลิ้นจี่ใช่ไหม
ใช่เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมหรอกอร่อย
อ่าให้คะแนนลิ้นจี่ได้กี่คะแนนคะ
ลิ้นจี่สิบเต็มลิ้นจี่ประมาณแบบมันมีความซ่าเอาไป ห้าเต็มสิบ
โอ้ยทำไมให้น้อยจังเลย
โอ้ แล้วสองถ้วยล่ะ
เหลือไปก็เต็มสิบ
เก้าเต็มสิบ
อ๋อ
อ่าแล้วจิ๋วว่าจิ๋ว
ลำไย
คะ
จิ๋ว
ยังไม่กินลิ้นจี่แต่ว่าลำไยให้เอิ่ม
อ่ะลิ้นจี่
หกเต็มสิบส่วนเฉาก๊วยให้แปดเต็มสิบค่ะ
โอ้โห อ่ะน้องพิมพ์ชิมลิ้นจี่ระหว่างนี้เราก็ทำชิมกันไปเรื่อยนะอ่ะหนูทำลิ้นจี่เดี๋ยวแม่จะทำเจเล่เจเล่นี่รสชาติปกติเป็นไงหวานหวานมีเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวค่ะหวานเลย
หวานเลยเหรอ
ป้ากวางหนูคิดว่าต้องเข้ากันแน่นอน
เจเล่เหรอ
ใช่
เจเล่
อ๋อเป็นเม็ดเหลืองด้วยเหรอ
เออเม็ดน่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกเอาครบชิมนิดเดียวเดี๋ยวจะอิ่มกันจุกเพราะเราชิมหลายอย่างมากเลย
โอ้ยช่วย
เอาละละละ
โอ้น่ากิน
น่ากินเหรอเดี๋ยวเราใส่โซดานิดเดียวพออ่ะ
ทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วขนาดนั้นเลยเหรอ
นิดเดียวพอนะคะเพราะมันจะ
เออ แต่เดี๋ยวถ้าโซดาน้อยไปน้อยไปน้อยไปมันจะไม่รู้สึกถึงความเป็นโซดาอ่ะอ่ะคนไหนแกะในช้อนเธอจ้าเห็นไหมจริงๆหวานหรือจืดอ่ะตักเลยดื่มเลยก็ได้ดื่มเลยดื่มเลย
เออน้อยไปไหมคะ ค่ะค่ะ
อร่อยเฉย
ไม่กล้า <laughs> ดูทำหน้าดิเป็นไงอ่ะ เอ่อ
เออมันจืดลงนิดนึง
แสดงว่าไม่อร่อย
หนูให้สิบเต็มสิบ
ไม่อร่อยแต่สิบสิบ
ไอ้
ไอ้ไอ้ที่อร่อยให้ห้า
มันเป็นเนื้อเยลลี่อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ blend เข้าไปในโซดา
ใช่ใช่
มันเลยเหมือนกินโซดาเปล่าๆ
ใช่พอกินเข้าไปปุ๊บนะถ้าไม่โดนไอเนื้อเยลลี่ก้อนๆเนี่ยก็เหมือนเธอ
คือต้องเคี้ยวก่อนนะ
เหมือนเธอกินโซดาไม่งั้นเธอต้อง
โซดาเปล่าๆ
กินเข้าไปอ้าปากแล้วอมไว้แล้วเคี้ยวพร้อมกันจะได้ไหม
อ่ะกี่คะแนนคะกี่คะแนน
ไม่ได้เหมือนกัน มันก็ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้
ให้สามพอค่ะ
ให้ ให้สาม
แล้วชาไม่ได้สิบอ่ะลูกตรงอร่อยไม่อร่อย
ที่จริงอร่อยถูกใจหนู
เนาะ
ฮะ
อร่อยมากเลยแต่หนู
เดี๋ยวนะลิ้นจี่กับอันนี้อันไหนอร่อยมัน
แล้วอร่อยกว่าชาวก๊วยอีกไหม
เฉาก๊วย อร่อยกว่า
เฉาก๊วยอร่อยกว่าได้เก้าแต่อันนี้อร่อยกว่าได้สิบ
โอเคค่ะ
เพราะว่ามันลงตัวกันมากเลยเนี่ย
โอ้ยก็คือสรุปนะถ้าเอาเป็นแม่นะแม่ว่าลิ้นจี่เอ้ยเฉาก๊วยลิ้นจี่แล้วก็ลำไยแล้วอันนี้คือตกตกรอบไปเลยนะคะตกรอบไป
เหมือนกัน
แม่ไม่กินง้อเลยเอ้ยกินลำไยแม่กินลำไยดิ
เลย กินไปแล้วเมื่อกี้กินของพิมพ์
ไม่ค่อยเข้าเนอะ
ไม่ค่อยเข้ามันเหมือนมันไม่มีความเปรี้ยวอ่ะ
อืม
พูดว่าแบบมันไม่อร่อยเฉาก๊วยอร่อยจริงไปลองทำกินกันดูเดี๋ยวกินแบบที่มีหนึบๆด้วยนะ
อืม อืม
อร่อยมาก
อร่อยจริง
เฉาก๊วยอร่อยจริงแต่ว่า
ใครไม่เชื่อเอาปากกามาวง
เจเล่ <laughs> ใครไม่ชอบเรียกปากกามาวง
ไม่อร่อยตรงไหนปากกามาวง
งง ต่อไปอันเนี้ยแปลกมากแต่ป๊าบอกว่าขอลองคือ ลอดช่อง
มันจะอร่อยได้ยังไงคะ
นั่นน่ะดิไม่ไม่เคยมีใครทำเมนูที่มันกะทิแล้วเอาไปใส่โซดามันจะเข้ากันหรอ
กับโซดาไม่น่าเข้ากันนะ อ่ะไม่แน่ สิ่งที่เราคิดว่าอาจจะไม่เข้าอาจจะเข้าก็ได้
อาจจะเข้าก็ได้แล้วเดี๋ยวตักแบ่งชิมกันที่ช้อนแล้วกัน
อ่ะ
อืม
หูน่ากินอ่ะ
โหอันเนี้ยมันจะหวานมากใช่ป่ะเพราะว่ากะทิอันเนี้ย
แต่ก็ค่อยๆก่อน แต่ว่าค่อยๆก่อน
แล้วค่อยๆก่อนอย่าใส่ทีละเยอะ อ่ะช้อนช้อนช้อนอยู่ไหนอันนี้ก็ได้เอามา
หยิบให้หนูหน่อย ขอบคุณค่ะ ว้าว
อุ้ยโหมันเป็นฟองของไอ้กะทิเห็นว่า
ไหนมาชิม
ไม่รู้หรอกต้องใช้ช้อนใหญ่กว่านี้พิมพ์
กลิ่นกะทิขึ้นมา
เดี๋ยวช้อน หุยมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เอาจิบไปไหน
ฟองนมฟองนมวิ่งไปไหนวิ่งไปอ้วก เดี๋ยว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  อ่ะ
นี่ตักมาเลย
ตักมาแล้วเป็นอย่างนี้
ไม่ได้จริงๆ
พิมพ์ชิมดิ
ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้จริงขนาดชิมนิดเดียวเป็นไงนะชา
ศูนย์เต็มสิบ
นะจารีบอกว่าสูนเลยอ่ะจริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้มันโดนน้ำกะทิ
แหมไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริงๆ
โอ้ม มันเหมือนลอดช่องที่มันบูด
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
ไม่มันเหมือนบูดแล้วเพราะว่าเวลามันบูดอ่ะจะมันมันจะมีความ แก๊สแก๊สอ่ะไม่รู้อ่ะมันเหมือนแก๊สแก๊สอ่ะกะทิเลี่ยนๆแล้วมันมีความโซดามันเลยแบบไม่เข้ากันอย่างรุนแรงอ่ะมันไม่ไม่ใสๆแบบแบบไอเฉาก๊วยอย่างเงี้ยเออพอมันเฉาก๊วยแล้วมันโซดา
อืม เฉาก๊วย
อ่ะมาโหวตดีกว่าเด็กเด็กจิ๋วอันดับหนึ่งของหนูคือ
เฉาก๊วยค่ะ
เฉาก๊วย
แม่
เฉาก๊วย
นัชชา
อันดับหนึ่งอะไร
เจเล่
คือสรุปนะ เมนูที่มาทำใส่โซดาแล้วกินแล้วเย็นชื่นใจสบายใจที่วันนี้ทดลองเนี่ย ก็จะมีเฉาก๊วย
เฉาก๊ว ยลิ้นจี่
ลิ้นจี่นะคะที่เข้ากัน
เข้า
แต่ว่าเจเล่เจเล่ใส่ที่ก้นใช่ไหม แล้วก็ใส่โซดากับพวกน้ำส้มยูสุหรืออะไรเงี้ย คือให้น้ำอ่ะมันมีรสชาติหวาน แล้วดูดมามีเจเล่เจลลี่อยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยจะอร่อย
อ่า อ่าอ่า น่าจะอร่อย
แต่ว่าใส่เจเล่เพียวๆเลยอ่ะมันไม่เข้าเออมันจืด
มันเหมือนกินน้ำโซดาเปล่าๆอะค่ะ
ใช่ ส่วนส่วนเงาะลำไยอ่ะมันหวานอย่างเดียว แม้ว่าถ้าจะให้อร่อยอาจจะต้องบีบมะนาวลงไปนิดนึงอย่างนั้นอ่ะจะอร่อยใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ให้มันมีความกลมกล่อมหน่อย
หรือไม่ก็หยดน้ำส้มพวกน้ำส้มยูสุหรืออะไรให้มีความเปรี้ยวลงไปมันจะดีแต่ว่าอันนี้อย่าหาทำแต่นัชชาบอกอร่อย
อ่า ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าใครอยากจะเชื่อนัชชาก็ลองดูแต่
ลองดูค่ะ
ลองดูละกัน แล้วก็ลอดช่องโน อะไรที่เป็นกะทิอย่าทำ
อย่าสรรหานะคะไม่อร่อยเลย
อย่าอย่าทำอ่าโอเค งั้นแก้วนี้เดี๋ยวจะยกให้นัชชาไปนะคะ โอเคไหม
เย
ดูทำได้
้
<laughs> ดีใจมาก อ่ะลากันไปก่อนกับเครื่องดื่มคลายร้อน บ๊ายบาย